ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ รายการ YakkHooPlay TV วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอ่อ Origin Wolverine ที่ค้างไว้จาก part ที่แล้วนะครับ เนื่องจากหายไปนานนะครับ ในช่วงเรียนกันตอนนี้ปิดเทอมแล้ว เราจะมาเล่นต่อกันเลย อ่ามาถึงไหนกันแล้วนะครับ จะเอ๋ ฮะอะไรร่วงครับ เดี๋ยวมึงวะฮะ เกิดอะไรขึ้นข้างบนนั่น ไอ้โง่ อ้าวเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายที่ไหน คนชั่ว เราอย่าให้
I bet you thought you were lucky.
เหลืออยู่บนโลกนี้ครับมันจัดการให้หมด อ่า ยืมซาบ้าฟังหน่อยดิมันไม่คึกคืนเลยอ่ะ
This is Logan, checking in.
Logan, still alive after a helicopter crash.
โอ้ลูก แก
<laughs> Why am I not surprised?
เกิน
I'm at the site now, sir. The pilot's here, but he's dead. There's no sign of the rest of the team.
โอเค
They parachuted out but got scattered.
How's Victor, sir?
Your brother's fine.
คุยนานจังวะ
Rendezvous with him at a temple north of your position. You two will rig that area with the C four he's carrying.
Roger. Ghost four oh one out.
ผมบอกว่าเราลืมกดชักโครกครับตอนออกมาจากบ้าน ทุย เอาเรื่อง มาครับมาครับ ใครจะมาไฟกับผมครับ มาครับ อืม นี่เปิดประตูสินะ สีย้ำย้ำสีย้ำย้ำ โอเค ทีนี้มันก็ มาแล้วไง จำได้มาเริ่มเป็นเวลาไฟแล้ว มันไม่ดีด สวกสวกสวกอ่ะตายแล้ว ขาขาด level up ครับ
On my way.
หมดแล้วอ่ะอ่ะไอ้นี่มาอีกแล้ว เออ เอ็งรู้สมั่งผมเป็นใคร มาดิ ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยหลบ มานี่มานี่ เอ้ยไปมึงสวกโดนเสียบ ตายหาซะ ทางไหนวะ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบดึบดึบเธอ รักฉันติดเธอโบพุ่งตรงไป อ่ะอะไรวะ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะ ปึ๊บเอาให้ล่วงอืม ไม่โดดให้วะ กระดึบกระดึบกระดึบ อะไรกูจะถึงเนี่ย อึ๊บโอเค อึ๊บ อืม รถ มา Come on guys เราไม่เป็น สวรรค์ พวก อย่างนั้นเลยหรือ แขนขาด มันจริงเลย ระบายชั้นดีเลยเกมนี้ เป็นที่ระบายของเธอ จริงเลยวะ ที่ระบายร้องไงวะ มาแล้วกู จากเกมมันวิ่งช้านะครับต้องกด dash พุ่งไป ดึบกระดึบกระดึบอ๋อ มึงรอต้อนรับกูเหรอกูกลับมาแล้วคิดถึงจังเลยจุงเบยคิดถึงจุงเบยนี่ของฝาก โอ้ หัวขาด เยี่ย โหดจริงเบย ทีนี้กูยิ่งเด็กกูเยอะอยู่ด้วย อืมตายซะอ้าวว่างตายเลย ทำไมมันกากเช่นนี้โดนฝนมาได้ยังไงเออ พวกซ้ำ มันได้ฟื้นครับ อ๋อให้ตายสุดๆนี่แถวนี้ต้องมีคนนั่นว่าแล้วสวัสดีพวกไอ้เหี้ยไอ้ เฮ้ยสวกอ่ะไม่ไม่ลอยวะ เออ เสียบ อืมงง ชึบเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟ สวกเฮ้ยโดนวะ เฮ้ย กูไม่ให้มึงเอ้ยต้องตัวหรอกนะ ไปแดกอีก แค่เนี้ยเองเหรอ นี่แกกำลังสู้กับสัตว์ป่าอยู่รู้ไหม อืม อันนี้กูไม่เกณฑ์เออต้องการ ต้องการอาศัยตัวส่วนสูง ไหนวะ มีนักแท็กเก็บหรือเปล่า ต้องเช็คครับต้องเช็คอ่ามีประตูมีนี่ ของ อืมดูท่านมันหนักขนาดนั้นเลยมันเป็นโลแกนนะเอเป็น wolverine เนี่ย เฮ้ยสวกสวกสวก ทำไมกูไม่ได้วะไอ้หนู อืมปัดหัวหลุด อีกทีเดียวไม่ปัดหัวหลุดเลยเฮีย ไป มันยิ่งกว่า จี ที เอ อีกบอกตรงเกมนี้ จี ที เอ ตีเลทเหรอดูเกมนี้ก่อน จี ที เอ มันเพื่อว่าการแบบยิงฉากโป๊อะไรวันวุดวิว แต่เกมนี้เน้นเลือดสาดครับ พอๆกับโปรโตไทป์มัน ไม่ถึงกับติดเลทหรอกมั้ง สวัสดีใจแอน
Now you got big trouble.
แล้วซูนิโอไปไหนอะ บอกให้ไปตามซูนิโอมาไอ้เจนไอ้เจนไอ้นี่นี่นี่โดด สวอปไอ้นี่เป็นบอทเอ้ยเป็นบอสด่านแรกนะครับ ไม่ใช่บอสเอ้ยมันก็เป็นบอสแหละ เป็นหัวหน้าด่าน เลย กูหลงแล้วไม่กูหลงไอ้ไม้ไอ้ใจแอนมึงแย่งแต่เพื่อนมึงต้องโดนวางโทษเสียบหัวสวบเอา เข้ามา ไม่โดนหรอกไม่ได้แอมหรอกมึง สวบอีก มึงคันหูแล้วเกาให้เกาอืมอืมอืมไม่นานตายจังวะ เสียบได้ทีละนิดทีละนิดโอ้ย ใจเย็นเพื่อน เครียดอะไรไม่ได้เป็นเดอะสตาร์หรอมึงเครียดทำไมมึงมึงมึงเหยียบเหยียบเหยียบ เช็ดอย่าเช็ดกู อย่าเพิ่งเช็ดกู ไม่มีเพิ่ม ability อีกมึงมึงไปเล่นแบบกันไป ไอ้แอน จบกับกู กูบอกแล้วอย่าแกล้งเพื่อนนิสัยไม่ดีอืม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 เฮ้ย เอ้ย ทำอะไรกูได้กูหลบเก่งกูมี skill เป็นสายจีใช่ไหมอืม อืมมา อะไรวะ มีแค่นี้โอ้โหเต็มเต็มเนี่ย เกิดเป็นโกคัน ไม่อยากเป็นโกคันไม่ชิ้นใหญ่เกินมานี่ เออมึงกินไม่หมดทำไมเพื่อนทำไมมึงตัวใหญ่ไม่กินให้หมดนะเออเออเออบึ้มบึ้มมา เอาอีกแล้วกูก็คันอีกแล้วกูไม่กินมันชิ้นใหญ่อู้เอาไม่ทันอีก อู้ชุบ เว้ยมา ทำอะไรกูได้มึงมึงทำอะไรกู ได้เย้ จ้า อืม หน้าหอย เกิดมึงลดน้ำหนักสิบโลนะเนี่ย
Worth my time. Sir, this is Logan. I'm at the rendezvous point, but there's no sign of Creed.
เอ้ยโนบิตะเหรอตอนนี้ข้าใจแอนได้แล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว นะ
We lost communication with him a while ago, but we're still tracking him, moving down the river.
ภารกิจนี้บอก ท่านโดเรมอนด้วยว่าข้า
Logan, this is Rafe. It looks like your brother's already armed the area with explosives.
ทำสำเร็จแล้ว
I'd hightail out of there before it blows.
คนละเรื่องแล้ว
You heard the man, Logan. Find a way off that rock and get to the river.
ไปไป ไปไปไป
You don't have much time.
อ๋อมันคุยเหี้ยอะไรนานเนี่ย ยังไม่จบอีกเลย มึงมาทำไมพวกเนี้ย ฆ่า แค่ไม่กูระบายแล้วมึงมึงมาล้างแค้นในใจแอนเหรอ มึงไม่ได้ครึ่งใจแอนเลยมึงอะ เอ๊ะ ทำไมมีทางนี้ไปด้วย รู้สึกว่าเราเล่นรอบสองจะมีทางไปครับ ฝากเลย ตรงนี้ก็เปิดได้ครับ ลบ ชึบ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 โอเค มาแล้วข้างได้ อันนี้มีอะไร อ่ะไม่มีวะ เก็บไปแล้วเนี่ย อ้าวยังอยู่ อืมอืมตัวนี้ขอสะใจหน่อย เอาโดดดิอึ๊บชุบ ปวดร่วง ระเบิดจากไหน โอเคตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแล้วนะครับ รู้ไหมฉันคอยเธอที่หน้าน้ำทุกวันเลยนะ เอ้ย กูไม่ได้มาหาพี่มากกูจะมาหามึงนี่แหละ นี่ไงจะน้องนาคเจอ เจอพี่มากมาช่วยนาคนาคอยู่ไหน นาคเอานาคไปไหน เอานาคไปไหน เอามานี่ ไอ้เหี้ยก็ได้ปึ้ง นี่ อ้าวตาย หมดแล้วสเมธ อืม ยา อะไรเนี่ย มึงมาทำไมอะ จอดมารับอยู่ นี่ อ่าเดี๋ยวเวลาฉากบู๊แล้วครับ โอ้ย ชอบ เรือ ขวดน้ำมันไปตีประเทศไทย เราไม่ไม่เราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เราจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้อุ้ย เหี้ย เหี้ยเรือเหี้ย เรือเหี้ย เหี้ยสโลย หัก มา ระเบิด เนี่ยตีมันเรือระเบิดได้เลย ไม่ อุ้ม ไหนใครจะแว้นตาม ไม่เหลือ ทิ้งหมด อยาก เอาเฮ้ยกูยืนทำไมเนี่ย พังดิวะ นี่วิธีการของคันนี้แหละ พังดิ เออ อืม อีปีกเหลือแต่ร่างแล้วโอ้โหมึงบอกช้าอีกไหม เหี้ย
What don't I know?
แล้วก็ ย้อนกลับมา
The tale of why the moon is lonely.
ที่ อดีต
No, why don't you enlighten me?
The moon had a lover, Kwaku Achu, but Trickster wanted the moon for himself,
Present day เวลาปัจจุบันนะครับตอนนี้เมื่อ
so he suggested Kwaku Achu come to our world and pick her some wild roses.
กี้เป็นอดีตแล้วเนี่ยที่เราเล่นเนี่ย อ๋อ ในเรื่องจะ อิงมาจากภาพยนตร์
Never trust a guy named Trickster.
ครับ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะกันทุกอย่าง
Kwaku Achu found out that once you leave the spirit world, you cannot return.
ทีนี้ สองคนนี้มาเดทกัน
So now he's trapped here, doomed to howl at the moon forever.
ครับ
Cuckoo Cachoo got screwed.
Kwaku Achu, the Wolverine.
พูดถึงดวงจันทร์มีสองดวงอะไรนี่แหละ ที่เขาพูดกันครับ อ่า
Kayla, run. Don't ask why, just run.
ไป ไป
But Logan,
ไปไปอยู่นี้
Go!
โลแกนได้กลิ่นไม่ดีนะครับ มีประสาทสัมผัสมีสัตว์ป่า วิกเตอร์ ไอเมงมัดไหม
You.
กาย
Hey, little brother.
เฮ้ยได้ข่าว ว่ามึงซ่า
Long time no see.
มึงทำกับใจแอนอยู่ มึงยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยฮะ มึงแค่ในใจแอนเหรอ รอโหลดแป๊บ มาเร็วดิเฮ้ย
I'm gonna rip you up.
มาไฟกันเลยหนู มาเออ ตอนนี้เนี่ยมันที่สุดเลยกูชอบ เอ้ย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 กันกัน ทำอะไรกันได้ฮะทำอะไรกันได้เย้ ไม่ไงหลบเอ้ยเอ้ย อืม อืมโมง ไม่ไงเปิดเพลงมาดิ นี่ก็มันดิ เออโอ้โห
You know,
ว่า
Mom.
แค่นี้มีแค่นี้มีดีแค่นี้ เออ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยเออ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 จับอย่างนี้ปึ๊บ เฮ้ยโดดเลย โอ้ เออ เข้ามาเข้ามา มาไอ้หนู เอ้ยฟิง กันได้เว้ยอืมมงโต๊ะ เย็บสวบสวบเอื้อ มา เอื้อกันกันกันไม่อยู่แล้วเอ้ย งงไป มึง
Still think you can take me?
ใครเจ๋งไม่รู้มาแตกไอ้สะกิดอะไรเนี่ย
Let's take this
อือโอ้โหจากลานเลยเหี้ย มามาไฟกันมา มีเหี้ยอะไรก็ได้กู wolverine ให้กับอีกของเรื่องมึงมัน อือ อือ เป็นพระเอกต้องเก่งกับมึง อะไรวะ เฮ้ย มีท่าอะไรวะน่ะ โอ้
Yet, Jimmy.
โอ้โห แอบเอามึงมงโต๊ะด้วยไม่เจ็บอะไรกูมงรถเลยไอ้เหี้ยมึงไอ้เขาขึ้นแขนมา อืม ก็มี มันมาเลือดทำมือแล้ว อืม อืม
Logan, be careful!
แกนจุดเธอ
Ayla, stay back!
เวลากลับไป โอ้ยโดนหมัดขวา โอ้ย เอาคืนไปทำกับพี่กูไม่ได้ตั้งใจ มึงนั่นดิ โดเรมอนช่วยด้วย โอ้โหผมลันเลยเมซ่า โอ้ยเออเออมึงเหยียบกลางกู เหยียบเอ้ยอย่า
I was always better at this part than you.
หักเลยเลย
Now, where'd your old lady get to?
ครับสำหรับ X-Men Origin Wolverine ภาคที่สองก็จบลงเพียงนี้ไว้ part หน้าเรามาเจอกันใหม่ See you again next uh
Please, Kayla, stay with me.
next
You're okay.
video.
You're okay.
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม
No,
Stryker.
จบไปฉากสองสไตรเกอร์เราจะมาดูกันต่อครับว่า
I came to warn you!
You knew he was coming.
ต่อไปโลแกน
Victor's appetites were becoming too public.
จะเอาไงกับชีวิตต่อไป แล้วใครจะมาล้างแค้นให้ใจแอนต่อไปนะครับ
We had to confine him. He felt betrayed, went AWOL.
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ